สวัสดีครับ อยู่ผมยุสเซอร์ครับ มาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ปรับที่ครับวันนี้
ยังพูดบายๆเลยอ่ะ
<laughs> ยกมือไป นี่ครับ โชว์เต็มครับ เก๋าครับ ความเก๋า แมนยูครับผม ตัว FT ครับ 51 แรงม้า นี่ครับโอ้ย รับเหมาครับ รับเหมา โอ้เสียงนิ่มๆครับผม นี่ ครับที่สุรินทร์ครับ โอ้ยแรงบอกแล้วแนะนำตัวเนี้ย
ไม่ได้แกสติ๊กเกอร์แกเดี๋ยวมันอู้ช่างบิ๊กทำมือมาติดเนาะ
เออ
ที่กันติดปูนะผม
ฝานเงามากครับฝานหน้าเงามาก ยิ้มนะครับ ยิ้มหน่อย <laughs> โอ้ฝานเงาใช่ไหมครับ เงาเหรอ นี่ครับ แรงบอกแล้วรุ่นนี้มือสอง จัดเลยครับแนะนำครับผม จบงานดันงานไถงานปันจบ อันนี้ EF 514 MU ครับผมแมนยู รถแรงรถแรง รถแรงบ้านโนนนะผมนี่ <laughs> โอ้โหดูครับม้วนดินเลยครับโอ้ยแรงจัด แรงกว่าคูโบต้า50แรงไม้ครับ ดูครับ โอ้ผ่านหน้าเงามากเลย ดูการม้วนดินครับผม ว้าว โอ้ย รุ่นนี้จะมีเฉพาะมือสองนะครับ มือหนึ่งหมดแล้ว เอาม้วนคูโบต้าครับ ทะเบียนมา49ครับ50 49อันนี้51ครับผม collab กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หายากครับ รุ่น limited ครับผม นี่ แรงจัด โอ้ เสียงนิ่มมากเลย อู้ ดันดินได้สุดยอดจริง ไปแล้วครับ ไปเข้ามุมครับผม เป็นงานรับเหมาครับผม ปั้นคันไถนาครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งานครับ ทำมาหลายวันแล้วครับผม นี่ ฮ่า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  นี่ครับผม อ้าว
พอแล้ว
พอทำไมอ่ะ โอ้ จะมาดูคนดังเลย อู้
คนดังอะไร
ผานเงามากครับ นี่ดู โอ้ ปานกระจก นี่ครับ มีด ใบมีดคมกริบครับ
จนบ่หนืดบ่นี้เนาะ
ตาเหมาบ่ ตาเหมาอ่ะ
เป็นชั่วโมง
ชั่วโมง กี่ร้อย
ชั่วโมง 600
600 กี่วันแล้วนี่
3 วัน 4 วันวันนี้
อ๋อ 4 วันเป็นหมื่นแล้วมั้ง นะ ถึงยัง หมื่น
หมื่นกว่า
โอ้โห รับเนาะๆ ครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคน นี่ครับ กับถุงแกงครับ พร้อม เตรียมพร้อม ไม่ต้องเข้าบ้าน เรียบร้อย กาแฟ
กล้วย
แมนยูไนเต็ด กล้วย กล้วยครับ โอ้โห ตาเขาให้กินกล้วยครับ กินนะครับ
เดี๋ยวดิ ได้อะไรอยู่
เป็นผาน CMT ครับ CMT รุ่นเก่า จะสีซีดๆ หน่อย รับรองเข้าแน่นอน
เอาจนบุ่มเลยไป ตามมากระต่อว่าแม่น
โอ้ เล่นกระต่อ
ด้านคือน้องหนึ่ง
นี่ครับ รุ่นนี้
ต่อดี
น้ำมันจะเป็นเหล็ก ถ้ารุ่นใหม่ถังน้ำมันจะเป็นยาง
เป็นยางปะ
รุ่นใหม่ยาง
ลงหัวแก้วที่น้ำนะ
แรงรุ่นนี้ครับ แนะนำ นี่ครับ ท่ออย่างสวยเลยครับ นี่
แรง
อูบิ๊กเทอร์โบครับ
เปลี่ยนเพลาใหม่มันก็แรง
ท่อซิ่ง เปลี่ยนเพลาใหม่ครับผม เพลาคล้ายๆ ปิกอัพครับนี่ เล็กกว่าปิกอัพหน่อยนึงนะครับ ยันมาครับ ชอบมีปัญหาตัวนี้ครับ ตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้แหละ
ท่อหน้า
กลางมันนี่
ปัญหาประจำทุกคัน
ดันหนักก็บ่ได้รูด
ต้องเปลี่ยนครับนี่ แนะนำอย่างนี้ครับ ดี อยู่ชัวร์ สลักทำมาแย่มากเลยรุ่นนี้
เดี๋ยวมาท่าน
สุดยอด
แต่ว่าเปลี่ยนพร้อมพ่อใหญ่บ่มาเปลี่ยนเนาะตัวละ 10,000
หลังคายังไม่ย่นครับ หลังคายังสูงอยู่
ราคาลงตัว ราคาลง
สวยมากเลยแมนยู ผมยังอยากได้เลยเนี่ย ตาเปลี่ยนกับคูโบต้าผมไหม ตาเอาไปใช้งวดต่อ มันแรงจริงๆ อยากได้ สวัสดีครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับผม คุณตาโอยครับ บ้านโนนสูงครับ นี่ รถคู่ใจเขา สวัสดีครับ ใครที่ติดต่องานดัน ติดต่องานดัน แนะนำนะครับ งานดันงานไถครับผม สวัสดีครับ